พระนะ พระมีกรรม มีกรรมที่เคย ไปทำให้ คนรักคนหลง มีกรรมที่เคยไปขายของ ปลุกเสกเลขยันต์ อะไรต่างๆหลายๆอย่าง พอท้ายๆมาแล้วนี่ ชีวิตก็ตัวเองก็ตกนรก โดยการที่ป่วย เป็นอัมพาตหรือเดินไม่ได้ กรรมมันเกิดจากชาตินี้ เจริญพรคุณโยม วันนี้จะพูดถึงเรื่อง กรรมของพระ ที่มีแต่รับ ไม่แบ่ง นะ ทำให้คนรักคนชอบเกิดกรรมได้เหมือนกันเด้ ไม่ว่าจะเป็นพิธี ผัวเสียเมียหาย ผัวตีกันเมียผิดกัน วัวหาย ขายของไม่ดีจีปาถะ มาหาพระรูปนี้นี่สำเร็จรูป ครบจบทุกอย่าง ดูดวง เสกน้ำมนต์ พ่นน้ำหมาก คากเสลียด <laughs> ครบ แต่ก่อนนี่คนนับถือหน้าถือตาแกเยอะ นะ เยอะจนแบบ เรียกว่าหัวกระไดไม่แห้ง ต่างๆนานาสารพัดทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะให้หวย นะไม่ว่าจะมาตามผัวไม่ว่าจะมาตามเมีย ไม่ว่าจะอยากเป็นคนมีเสน่ห์ ทุกสิ่งทุกอย่างแกทำให้หมดต่อเงินต่อทอง นะ อะไรที่มันขายได้มันทำได้นี่ทำทุกอย่าง คนก็นับหน้าถือตาเยอะแยะ นะ แต่มีแต่คนทางอื่นคนทางไกลมานะ ซึ่งคนในหมู่บ้านนี่ ก็ไม่ค่อยหัวซาหรอกไม่ค่อยสนใจ นะ เพราะว่าอะไร เสขียวัตรไม่ครบ นะบิณฑบาตบ้าง นะ ไม่กวาดลานช่วยเพื่อนบ้างไม่ทำนู่นทำนี่ช่วยเพื่อนบ้าง คนในหมู่บ้าน เขาก็ไม่ค่อยศรัทธา แต่มีศรัทธาอยู่ ก็คือมีแม่ออกคำเพิ่นนั่นแหละ นะแถวบ้านเอิ้นแม่ออกคำกันเนาะ แม่ออกคำนี่ศรัทธามาก ศรัทธาจนไม่ฟังพระองค์อื่นเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามา จังหันนี่ นะ ปิ่นโตนี่ต้องอยู่ที่พระหน้าพระที่ตัวเองชอบ เพราะสมัยแต่ก่อนนะ มันก็ยังฉันเป็นพากันอยู่ใช่ไหมสมัยนี้วัดอาตมาก็คือ ตักใส่บาตรนะฉันตกบาตรแล้วนะสมัยก่อนนี่ มันก็ยังฉันร่วมกันเป็นพาอยู่ พอร่วมกันเป็นพาแล้วนี่นะไม่ออกก็จะนั่งเล็งนะนะนั่งเล็งว่าปิ่นโตตัวเองนี่จะไปอยู่หน้าพระที่ตัวเองชอบหรือเปล่า นะ จนเกิด รู้เลยว่าพระทุกองค์ทุกรูปก็ต้องรู้ว่าปิ่นโตปิ่นนี้ก็ต้องเอาไปให้พระองค์นั้น นะ เอาไปให้พระที่ไม่ออกคนนั้นนับถือนั่นแหละ นะ คนหลายคนต่างๆนานามาหาแกเยอะแยะมากมาย นะ มาทุกทิศทุกทางสารทิศสารทางมาหมดเยอะมากคนรักคนชอบแก เพราะว่าอะไรพระองค์นี้มีประโยชน์ต่อเขา สามารถอนุเคราะห์ให้เขาสวยรวย นะ สามารถตามลูกตามผัวตามเมียอะไรกลับมาให้เขาได้หมดสามารถดูดวงดูดวงดูฤกษ์ดูยามอะไรให้เขาได้หมด นะ ผู้คนก็รักผู้คนก็ชอบเพราะว่าพระองค์นี้นะมันมีประโยชน์ นะ แต่ส่วนที่พระที่อยู่ด้วยกันนี่นะ พระทำงานทำกิจทำกรรมงอกๆแงกๆนี่ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกพวกนี้ เพราะมันไม่สามารถทำให้คุณโยมรวยทางลัดได้ นะไม่สามารถให้คุณโยมเป็นคนวิเศษได้แบบนี้ นะ ซ้ำแล้ว มาวันหนึ่งนะ กรรมมันเริ่มมากรรมมันเริ่มสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะตัวเองเจ็บป่วยลงนะตัวเองทำอะไรไม่ได้ นะ คนรอบข้างคนที่อยู่ข้างกายคนที่อยู่ในวัดเดียวกันนี่มันก็ไม่มีใครดูแล นะ เพราะว่ากรรมตัวนี้มันเริ่มสตาร์ทแล้วนี่เพราะว่าตัวเองตอนมีตัวเองไม่เคยเผื่อแผ่ตัวเองเอาอย่างเดียว นะหามาได้เท่าไหร่อยู่ไม่เคยจะคิดออกว่าเออซ่อมแซมนู้นซ่อมแซมนี้ซ่อมแซมนั้นไม่เคยมี นะ เอาไปก็เก็บก็กรรมเอาอย่างเดียวนะ พอกรรมตัวนี้มันเกิดขึ้นแล้วนี่มันไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ พอตัวเองป่วยขึ้นมาคนรอบข้างเขาก็ไม่ดูแล นะ พอคนรอบข้างไม่ดูแลแล้วทำยังไงล่ะคะเนี่ยนะก็อยู่กับไม่ออกคำแหละ นะ ไม่ออกคำก็คอยดูแลเอานะ จะจ้าง จะให้คนอื่นไปดูแลก็คงต้องจ้างไปนะ เพราะว่ากรรมตัวนี้นี่นะพอแกทำไว้แกไม่คนไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนรอบข้างนะ ถ้าแกเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนรอบข้างนี่ คนรอบข้างเขาก็จะมาดูแลเองนั่นแหละนะแต่เมื่อแกเป็นคนที่ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และทำเป็นมิจฉาทิฏฐินี่นะ ทำให้คนเห็นผิดหลงผิดนะ นะ มันก็เกิดเป็นกรรม พอป่วยมามันก็ไม่มีคนดูแลนะ นกบ่มีขนคนบ่มีหมู่มันสิอยู่จังใดเพิ่นว่า คำโบราณพูดไว้นะ สิ่งนี้อยากให้เห็นหลายๆอย่างนะว่าการที่ทำดีนี่นะ ทำไปเถอะกับคนรอบข้างคนสนิท เพื่อนสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องของตัวเองคนที่อยู่รอบๆข้างข้างบ้านตัวเอง หัดให้ทำดีไว้นะดูพระตัวนี้ เป็นตัวอย่างก็ได้นะ นะแต่ถ้าเราทำดีกับคนรอบข้างและคนรอบข้างเราเจ็บป่วยมาเขาดูแลเราแน่นอน นะแต่ถ้าเรานี่ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และไปเอาแต่คนทางอื่นนะเวลาไฟไหม้วงไฟไหม้บ้านอะไรเนี่ยนะ เขามาช่วยคุณไม่ทันนะ นะ เพราะต่างคนต่างมีหน้าที่การงานอยู่ทางไกลแบบนี้เราเราอย่าไปรักคนที่มันอยู่ไกลตัวเรา นะ เวลาบ้านเราไฟไหม้คนข้างบ้านนี่แหละก็จะหิ้วน้ำไปช่วยดับคนข้างบ้านเนี่ยที่เรียกรถดับเพลิงมาช่วยดับ นะ คนทางอื่นทางไกลมันไม่รู้หรอกมันคงช่วยเราไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นและเรื่องนี้นะอาตมาบอกว่า ให้เรานะ นะ ให้เราเนี่ยดูแลคนใกล้ชิดให้ดีก่อนนะ ดูแลครอบครัวดูแลญาติดูแลพี่น้องให้ดีก่อน นะ อย่างยายขอเงินไปเสียค่าสมาคมก็อย่าบ่นให้แกหลาย นะแต่เวลามาทำบุญที่วัดนี่นี่คนนี้ออกห้าร้อย คนนี้ออกพันหนึ่งคนนี้ออกสองพันขน้อยสี่พันขน้อยหมื่นหนึ่งใจสปอร์ตนะ ตอนหน้าการทำบุญคนเยอะๆนี่นะตัวเองเป็นคนสปอร์ต นะ เฮ็ดบุญเอาหน้าบ้านเฮาว่านะ ยิ่งคนเยอะๆนี่ก็ยิ่งทำเยอะนะ สิได้หน้าใหญ่นะ เวลากลับไปถึงบ้านนี่ยายขอหน่อยพันหนึ่งว่างั้นเนี่ยสมาคมมาอีกแล้วเอ้ยไปทำไปเสียทำไมเยอะแยะจังเลย จะเป็นแบบนี้นะ นิสัยคนเรานี่ขี้ตนีต่อคนรอบข้าง นะ ชอบเป็นคนตนีขี้ตนีต่อคนรอบข้าง นะเพราะความตนีคนรอบข้างเวลาตัวเองเจ็บตัวเองป่วยขึ้นมาแล้วใครจะดูแล นะก็ต้องเป็นคนรอบข้างนี่แหละที่ดูแลนะ ลำบากที่สุดคุณจะรู้ที่สุดก็ตอนคุณป่วยว่าใครที่จะดูแลคุณ นะ ระหว่างเพื่อนฝูงที่อยู่กรุงเทพที่คุณชอบนักชอบหนา กับคนที่อยู่รอบข้างคุณนะใครจะมาโจมขี้โจมเยี่ยวให้คิดไว้ดีๆนะ เรื่องกรรมพวกนี้นะมันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน นะ การทำให้คนรักคนชอบเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นกรรมเหมือนกันนะจะบอกให้นะมันไม่ได้บุญเด้ ทำให้คนเห็นผิดทำให้คนมาหลงมารักตัวเองนะ บาป เวลาตกนรกเวลาตัวเองเจ็บตัวเองป่วยไม่มีใครมาดูแลพวกนี้ จะนอนกองขี้กองเยี่ยวลุกก็โอยนั่งก็โอย นะแล้วพวกนี้ไม่ตายง่ายด้วยนะ มันจะโอยโอยอยู่นั่นแหละ ใช้เวรใช้กรรมต่อไปเรื่อยๆฮะ บอกไว้ให้นะอย่าหาทำนะ ของวัดของวานี่มีแล้วไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีแต่เอามีแต่เอานี่ไม่ให้ญาติให้โยมเลยไม่ให้ความรู้โยมเลยนะ ไม่ตอบแทนคุณข้าวคุณน้ำโยมเลยระวังตัวให้ดีนะไม่ว่าใครก็ช่าง นะ คิดดูได้แล้วกันนะ ใครทำเป็นพวก เดรัจฉานวิชาพวกนี้นะไม่สวยสักองค์ นะจบไม่งามสักองค์หรอกนะแต่มีแต่เอานะไม่สร้างนะ แต่บางคนที่เขา เอาก็จริงแต่เขาสร้างเยอะเขาทำบุญเยอะนะพวกนี้เป็นอรหันต์หมดนะแต่ถ้าองค์ไหนนะ มาหากินอยู่กับ สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาไม่สวยสักองค์หรอกนะ นอนจมกองขี้กองเกี้ยวอยู่ นะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ยามมีให้แบ่งปันกับคนรอบข้างนะ เพราะคนรอบข้างเท่านั้นแหละ ที่จะช่วยคุณได้ นะ คนที่อยู่ไกลๆเนี่ยช่วยไม่ได้หรอก นะ ต่อไปนี้ก็ขอให้คุณโยมทุกคนตั้งใจนะ มีให้แบ่งปัน แบ่งปันกับครอบครัวก่อน นะแบ่งปันกับครอบครัวดีแล้ว ค่อยมาแบ่งปันกับ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าค่อยมาแบ่งปันกับสังคม แล้วมันจะน่าอยู่ขึ้น แล้วเราจะทำบุญเราจะทำบุญอย่างมีสติแล้วเราจะได้บุญอย่างมีสติได้เต็มที่นะ กายดีใจดีวาจาดีทุกอย่าง เป็นมงคลหมดนะ ไปละ